โอ้ วันนี้ทำงานไว้ แม่งงานก็ยังไม่เสร็จเลยกินน้ำหน่อยแล้วกัน ยังไม่หิวอ่ะเจ้าที่มาทำไมวะเนี่ย โอ้ มาตั้งใจทำงานอาจารย์มันก็สั่งงานจังเลยโอ้ เฮ้ยตรงนั้นยังไงน่ะเฮ้ย3 นาฬิกา3 นาฬิกาโอ้ยยิงปาดขวายิงสวยอือหือ โคตรเก่งเลยทีม สวยสวย เล่นเกมละพักหน่อยแล้วกันเฮ้ยใครมาเอ้า ชิรักมาแล้วเหรอน่ะ เป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมมากินน้ำไหมกินน้ำไหมเนี่ยน้ำเนี่ย กินน้ำเอาน้ำกินก่อนนะเฮ้ย ลืมไปว่ะ เฮ้ยลืมไปทุกคน ก็นั่นที่กล้องตั้งเอาไว้เนี่ยเอ้าเฮ้ยลืมไปไม่มีแฟนเฮ้ย โอ้โห ลืมเลยไม่มีแฟน
นะ เหมือนมึงเหวออะ
明日を照らすよ sunshine どこまでも続く目の前に広がる光の先へ未来の sunshine 輝く。
วันนี้วันดีวันวาเลนไทน์ท้องฟ้าแจ่มใส ซื้อยาคูเฉย อะไรกันครับเนี่ยโอ้โหกำลังร้องเพลงไม่เสร็จเลยมันมาขั้นได้ไงวะโอ้โหนี่มันวันแห่งนี่วันอะไรนะ14 กุมภาอ๋อวันดีที่รักวันนี้จะไปไหนน่ะเอ้ยผมลืมไปผมไม่มีแฟนโอ้โหก็เศร้าอะครับโอ้โหเศร้าก็เปิดคลิปโอเคฮะตอนนี้เราก็นอกเรื่องไปแล้วครับวันนี้เราก็อยู่กันใน
Nope.
Craftsman ภาคหนึ่งนะซึ่งแบบเป็นดั้งเดิมแบบต้นฉบับเลยนะฮะเดี๋ยวเราก่อนจะไปภาค2ภาค2ภาค3อะไรอย่างเงี้ยเราต้องปูเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมเนื้อเรื่องก็คือตอนนี้เราอยู่ในภาคหนึ่งนะครับพื้นหลังฮะพื้นหลังสังเกตได้ว่าเป็นการออกแบบของดีไซเนอร์ชื่อดังเลยนะครับผมดูดิโอ้โหเรียกได้ว่าเท่จริงๆนะครับผมมาโอเคครับเราเข้ามาก็มีอยู่4ฟังก์ชันนะ option แล้วก็ skin แล้วก็ play แล้วก็เปลี่ยนภาษานะครับก็คือผมเคยรีวิวเจ้า Craftsman นี้ไปหลายรอบแล้วนะครับใครก็อาจจะรู้นะครับแต่ก็คือแบบมันเป็นเนื้อเรื่องเนาะเดี๋ยวเราต้องปูเนื้อเรื่องก่อนนะครับผมอันนี้คืออะไรนะครับเขาทำไมโลกมันเยอะจังครับเนี่ยโอ้ผมไม่ได้ cast เกมในมือถือนี่นานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะฮะRed vs Blue อะไรเนี่ยกดดีครับโอ้เขาไม่ได้เฉย โอ้ทุกคนครับทุกคนถ้าแบบมันอยู่ดีๆมันเสียงดังขึ้นมาไม่ต้องตกใจนะครับผมอาจจะตกใจก่อนท่านผู้ชมนะก็คือโฆษณามันจะเด้งขึ้นมานะผม กดเข้าเกมโอ้เข้าไม่ได้สักอันเลยผมไปสร้างไว้ตอนไหนวะเนี่ยป่ะเรามาสร้างโลกใหม่ดีกว่าครับจับตาจับตูดดูดีครับ
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเอา skin เปลี่ยนเฉยเฮ้ยก่อนหน้านี้ skin มันไม่ใช่อย่างนี้นะจำได้น่ะ ก็ผมเนี่ยการเวลาเปลี่ยนอะไรก็ต้องเปลี่ยนผมเท่ขึ้นใช่ไหมล่ะ เปล่าหรอกแกน่ะดูฉลาดขึ้นต่างหากแล้วอ๋อขอบคุณครับขอบคุณที่ชมผมนะผมฉลาดจริงๆอ่ะไม่เชื่อดูสิผมกำลังเดินตกน้ำอ่ะฉลาดจริงๆโอ้โห จะเองภาคเองก็ได้นะครับผมก็คนมันเหงาฮะมันไม่มีแฟนนะครับก็ต้องเล่นมุกอย่างเงี้ยครับโอ้
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
ยังเหงาอะครับโอเคฮะ ซึ่งที่ผมพูดไปก็เป็นความจริงอยู่นะไม่ได้พูดเล่นโอเคฮะเราปรับมุมมองปกติดีกว่านะฮะโอ้โหทุกคนดูดิข้างหน้ามีเกาะด้วยนะครับตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะไปเกิดเกาะเมาดีนะครับผมแม่ ดูทรายครับผู้ชม ทรายเป็นอีกอย่างนี้ดูข้างหน้าดิครับทรายไม่โหลดนะผมตาฝาด ผมไม่ได้เห็นอย่างนั้นอะเกมมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย ทำไมทรายข้างหน้าเป็นอย่างนั้น ไม่ผมคิดเองครับโอเคฮะ7 8 9ฮะโอเคการเลือกโขนะมี9ช่องนะครับผมถือว่าเหมือนต้นฉบับเป๊ะนะฮะต้นฉบับนี้ก็มี9อันเหมือนกันนะฮะโอเคผมจะรีวิวเกมนี้แบบรวดเร็วนะครับผมเพราะว่ามันคงได้ใจเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปดูภาค2ภาค3อะไรพวกนี้นะฮะภาคหนึ่งนี้น่าเบื่อนะเคลียร์วาง creeper ครับทุกคนครับทุกคนจำได้ไหมครับว่าถ้าเราวาง creeper หน้ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า ผมว่าผมยังไม่เอาดีกว่านะ ผมยังไม่เล่นมุกนี้ในภาคหนึ่งนะครับผมจะไปเล่นในภาค2ภาค3นะครับผม โอเคนะครับก็อันนี้ช่างมันนะครับอันนี้ผมไม่ทายนะเพราะว่าหน้ามันต้องเหมือนเดิมแน่นอนฮะ โอเคครับผมจะให้ทุกคนทายในภาค2ภาค3นะครับก็เดี๋ยวเรา รอเอาใจดูนะผมวางก่อน โฆษณาเข้ามาเฉยครับผมเริ่มไม่ไหวนะครับต้องปิดวง Wi-Fi 3 จง 3G 4G นะครับ แม่งขึ้นมารัวๆเลยซื้อยาคูนะครับผมเราวาง creeper ครับโอ้โหหน้าเหมือนเดิมเป๊ะนะครับบอกโอ้โหแทบ เหมือนเดิมไหมทำไมเจ้าไม่รู้จักเปลี่ยนแปลงมั่งอ่ะ นี่มันวันวาเลนไทน์เลยนะเจ้าไม่คิดว่าจะแบบแต่งตัวให้มันเท่เพื่อไปหา creeper สาวเลยเหรอ ไม่หรอกฉันน่ะอยากอยู่ตัวคนเดียวมากกว่าน่ะโอเคช่างมันนะครับผม ไป รีวิวต่อดีกว่านะครับก็คือคลิปปง creeper monster วันนี้มันไม่เปลี่ยนเลยครับ การมันจะมีเพลงหนึ่งเขาว่ากันว่าการเวลาเปลี่ยนใจของคนเปลี่ยนแต่ในเกมนี้การเวลาเปลี่ยน monster ยังเหมือนเดิม <laughs> ใครรู้ก็บอกกันได้นะครับว่าที่ผมร้องเพลงไปคือเพลงอะไรวงอะไรนะครับผมใครรู้นี่ก็คือใช่แน่นอนครับคุณดูคลิปเดียวกับผมฮะ การเวลาเปลี่ยนเฮ้ย ร้องผิดแหละการเวลาเปลี่ยนเอ้ยทำไมเสียงมันต้องเหน่อด้วยวะ การเวลาเปลี่ยนใจของคนเปลี่ยนความรักเราเปลี่ยนไม่เหมือนเคย creeper มันยังหน้าตาเหมือนเดิมติดตาตึงแล้วมันคงยังฝังใจ แต่วันนี้ทำไมมันหน้าเหมือนเดิมอีกแล้ว creeper มันจะกลายเป็นพิษจำไหลการโกงช่วยจะว่าจะมันเท่าไรอย่างไรจึงจะพยายามลืม creeper หน้าแบบเดิมได้แต่ฉันไม่อยากจะลืมเลย มึงร้องอะไรของกูวะเนี่ย
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
ร้องอะไรของกูวะเนี่ย ช่างมันเวอร์ชันเถื่อนวะ <laughs> โอเคครับทุกคนฮะ ก็ประมาณนี้ครับเอ้ยปุ่มเปลี่ยนครับโอ้โหปุ่มเปลี่ยนครับการพัฒนาเปลี่ยนปุ่มก็ต้องเปลี่ยนเช่นกันครับปุ่มเท่เหมือนเดิมฮะ เฮ้ย ปุ่มพระจันทร์เฮ้ยปุ่มทอง มันเป็นปุ่มพระอาทิตย์นะครับผม เท่โคตรเท่อะครับเฮ้ยผมนี่ดุกดิกแล้วฮะโอ้โหโคตรเท่ครับ โอ้เท่เกินเฮ้ยดูดิปุ่มแบบลายหินอ่อนนะฮะโอ้โห ทำจาก material of design by a gentleman นะครับผม หินนี้ก็สกัดมาจาก obsidian นะครับจากใต้ดินพื้นผิวโลกแกนโลกสุด แกนโลกนะพูดอะไรกูวะเนี่ยโอเคครับ ก็ภาคหนึ่งนะครับผมจะรีวิวไม่เยอะนะครับผม แต่คืออันที่โชคดีเลยคือแบบ skin มันไม่ใช่เหมือนเดิมนะครับ แต่ creeper คือมันยังเหมือนเดิมนะครับ ผมอยากให้คนพัฒนาเกมนะแต่คลิปนี้ครับไปเปลี่ยนหน้า creeper ครับกูเบื่อหน้า creeper เดิมนะครับ เปลี่ยนเท่ๆก็ได้ครับ นะมันว่ายน้ำมันกระจงกระจังตรงติงโอ้มืดมากมืดมากโอ้น้ำลึกมากน้ำลึกมากน้ำลึกมาก เฮ้ยฉลามฉลามฉลามกินผมช่วยด้วย ผมซุยครับผมซุย <laughs> มั่วไปเรื่อยเลยครับไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับภาคหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะเดี๋ยวเราไปดูภาค2กันดีกว่านะครับผม ภาคหนึ่งก็นั่นแหละครับ อย่างที่ทุกคนเห็น โอเคนะครับผมแม่เราก็มาถึง โป๊ะโป๊ะโป๊ะอุ้ยเสียงไม่ดังจังพี่ผมตีเล่นครับผมแกล้งคนดูครับโป๊ะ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 ดีเสียงไหม มึงว่าเหงาจัดอะครับเรามาถึง Craftsman เวอร์ชัน2นะครับ คือแบบหน้าตาเกมก็ต้องเปลี่ยนไปมั่งจะเหมือนเดิมไม่ได้มันน่าเบื่อนะซ้ำๆลูกเล่นเดิมๆเรามาดูนะมันจะมี3แมตช์นะครับผม ผมจะหลับตาเลือกไม่ดิผมจะหลับตาเลือกแล้วก็กดครับผมจะหลับตาเลือกตอนนี้คือผมหลับตาอยู่นะมันจะกดอย่างนี้ครับ ผมกด3นิ้วไม่ได้อะ เพราะว่านิ้วนี้ขนาดนิ้วผมเล็กแล้วเนี่ย คือผมกด3นิ้วไม่ได้นะผมกดได้แค่2แมปนะครับผมจะสุ่มเอานะครับผมจะหลับตาแล้วก็สุ่มนะฮะ ผมจะนับ1 ถึง 5นะครับผมมาผมจะกดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมหลับตาแล้วผมหลับตาอยู่นะฮะ1 2 3 4 5โป๊ะเอออุ้ย ได้อะไรเนี่ยโวลแฟตครับพื้นที่โล่งฮะ มันน่าเบื่อโอ้ได้พื้นที่โล่ง ลูกเพิ่งพูดไปเดิมๆว่าเอ้า มันไม่โล่งว่ะมันโล่งเนี่ยเฮ้ย โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้านี่มันอะไรกันนี้ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันใน Craftsman ภาค2นะครับผม เอ้ยมีที่แท่นบูชาด้วยวะทุกคน เฮ้ยดูปุ่มกระโดดปุ่มย่อดิ ไอย่อย่อย่อไอย่อย่อย่อมาเป็นสายย่อตึ๊เจาะเจาะตึ๊กต๊อกตึ๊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 กโอ้โหคิดว่าแผ่นดินไหว ผมต้องดีเสียงของฟังหมดเลยเพราะว่าเสียงเดินมันยากนี่แม่งโคตรดังมากฮะคิดว่า ASMR นี่เป็นแลกเปลี่ยนของด้วยนะครับทุกคนนะ อะไรนะ ทองอันหนึ่ง แลกทอง2อัน เท่ากับแลกได้ต้นไม้3ต้นคุ้มนะคุ้มจริงๆมันคุ้มตรงไหนวะเนี่ยทอง2อันแลกได้ต้นไม้3ต้น อะไรครับเนี่ย ทอง1อัน แลกเรือได้อันนี้พอว่า โอ้ทุกคนดูดิเพชร5อันเท่ากับ รูบี้อันหนึ่งนะครับอันนี้ค่อยยังชั่วครับแต่ผมไม่เข้าใจครับว่าทอง2อันมึงแลกต้นไม้ได้3อันเอาไปเพื่ออะไรวะเนี่ย เพื่ออะไรฮะ กูตบต้นไม้ตรงนี้มันได้เลยไหมเนี่ย ชิลกว่าไหมเนี่ยตบตามเนี่ยคือได้เลยไหม โอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้ นี่อะ emerald 1อันนะครับ ก็เท่ากับหิน16อันนะฮะ ก็ถือว่าเป็นไม่ได้ฮะไอตัวนู้นนี่ของแรกนี่กวนตีมากนะครับ ทอง2อันแลกเท่ากับต้นไม้3ต้น อะไรครับเนี่ย ผมนี่อะไรฮะอันนี้ทำอะไรกันครับผมไม่กลัวนะครับผมไม่กลัวนะครับผมรู้ฮะวันนี้วันที่14กุมภาพันธ์ครับผมปิดประตูนะฮะผม say bye ครับขอโทษครับขอโทษครับ โอ้โหผมนี่ ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนี่มันวันที่14กุมภาพันธ์นะคือแบบ เขาอยู่ด้วยกันในบ้านอ่ะดูจากนอกบ้านก็เห็นแล้วว่าจะเข้าไปทำไมอ่ะโอ้ นี่ไม่ใครอยู่ไหมฮะโอ้โหผมขอโทษครับผมขอโทษครับ โอ้โหเอ้ย ไม่น่ามา14กุมภาเลยด้วยคนเดียวโอ้โหผมไม่น่ามาวันที่14กุมภาเลยว่ะ แม่งมีความรักกันเนี่ย กูรอแล้วคนไม่มีแฟนต้องมาเห็นอะไรอย่างนี้ ไหนดูบ้านนี้สิผมเดาได้ว่าบ้านนี้นะครับไม่มีคนอยู่แน่นอนครับที่ผมเห็นเมื่อกี้ผมตาฝาดแน่นอนครับเชื่อผมครับแน่นอนครับ เปิด ผมต้องมีมารยาทนะครับก๊อกก๊อกก๊อกโอ้โหมีไม่ทันก๊อกเลยเห็นข้างในแล้ว แม่งเอ้ยคนอยู่2คนทุกบ้านแล้วมึงเพศตรงข้ามอยู่ด้วยกันด้วยถ้าเป็นแบบชายๆก็แบบเพื่อนกันนะที่ไหนได้เป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันเนี่ย โอ้โห เห็นแล้ววิชาเฮ้ยผมสังเกตก่อนครับเป็นผู้หญิงว่าผู้หญิงนะผู้หญิง ออกมาจากบ้าน แกต้องมาเป็นแฟนฉัน ตามข้ามาเดี๋ยวนี้ข้าจะ ทุบประตูให้ ข้าจะนับ3วิ ถ้าเจ้าไม่ออกมาเป็นแฟนข้าแล้วก็ ข้าก็จะฆ่าเจ้า3 2 1 ไฟเดอะโฮไม่มาเหรอฮะมานี่นี่เจ้า ชิบหาย ทุกคนครับ เหมือนว่าดาบผมจะคมไม่พอนะฮะเพราะฉะนั้นต้องใช้หมัดมวยไทยแม่ไม้มวยไทยเพลงมาเก๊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  ร้องเพลงอะไรของกูวะเนี่ยเฮ้ยกูจะออกจากบ้านมึงจะมีอะไรกันมีพงซัมพงซัมเพลงก็มีไปกูไม่ยงไม่อยู่แล้วไปแล้ว โอ้โหมีแฟนกันทุกบ้านเลยอ่ะเฮ้ยโอ้โห วัวแม่งใหญ่เท่ากูเลย นี่วัวเพศไหนวะโอ้โหตาแม่งก็พริบได้โอ้พระเจ้าวัวติด วัวติดอายไลเนอร์เหรอวะเนี่ยเมื่อกี้ เฮ้ย วัวติดขนตาเหรอวะดูดิ โคตามึงน่ากลัวเกิน โอ้โห เอ้ไอ้นี่แลกของได้อะไรฮะ emerald 2อันแลกได้ขนมปัง8อัน ก็ได้อยู่นะ ก็ถือว่าเข้าท่าอยู่นะครับ โอเคฮะ ซึ่งผมจะอยู่โหมด survival อีกนานไหมโห ตัว skin นี่หน้าแบบนี้เคยเห็นบ่อยมาก ทุกเกมแทบจะทุกเกมหน้าแบบนี้นะครับ อันนี้อะไรครับเนี่ย อ๋อ drop ของอะกูทิ้งของครับมันของมันไร้ค่า มันไร้ค่า ชีวิตนี้ข้าไม่มีแฟน มันไร้ค่า ไม่เอาไม่เอา เราอย่าคิดอย่างนั้นสิ ไปถามคนก่อน ไม่ทราบว่าคุณจะเป็นแฟนผมได้ไหมครับ โอ้ยบ้านนี้มันหรูว่ะ เฮ้ย มีชั้นทรงชั้นสองนะ ผมไปแล้วครับ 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 คือตีก็ตีไม่ได้นะ แล้วจะให้ดาบมาทำไมวะเนี่ย ถ้าผมตีวัวไม่ได้ที่ผมเลิกเล่นนะเนี่ย ผมบอกเลยตรงๆเลย ผมเปลี่ยนเกมเลย ดูฮะ ผมจะไปตีกงตีไก่ ตีได้หรือเปล่า ไก่แม่งอีกนิดเดียวตัวเท่าผมแล้วเนี่ย หายเลย นี่มันคาถาคามุย คุยอะไร โอ้ย เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ โอ้โห เอาตรงๆมากที่ผมพูดไปอ่ะ ผมไม่เคยดูนารูโตะนะครับ แล้วผมพูดไปอ่ะ ผิดปะไม่ผิดหรอกนะฮะโอเคครับ อันนี้โหมดอะไรฮะ โอ้ minimap ด้วย โอ้โห minimap บูดูดิ คือแบบมีเอ็กซเรย์แบบหาคนได้นะ แล้วแบบถ้ามาแบบเราเห็นไม่ชัดนะ ดูขวาบนนะภาพเป็นเขียวครับ รู้เลยฮะ ใครอยู่ตรงไหนครับ นี่สมมติเมียหนีครับ แฟนหนีครับ นี่เห็นเลยแล้วที่จูดอยู่ไหน โอ้โห สุดยอด นี่พิมพ์ได้ด้วยครับ Hello Hello I'm going solo lo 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 โสดอย่างเชิดชายตึ๊ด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  บันเทิงจริงๆ นี่ขนาดไม่มีแฟนยังบันเทิงขนาดนี้ มีแฟนจะขนาดไหน โอเคครับ ซึ่งกูเริ่มเบื่อแล้ว โอเคฮะ เดี๋ยวเรามาลองหมู่บ้านวิลเลจกันบ้างนะ แล้วก็ในโหมดครีเอทีฟนะครับผมแม่เอ้ย Craftsman House ดีกว่าวะไอ map 2นี่ มันดูไม่น่าเล่นนะครับ ชื่อ map นะ ไปไปไปโหลดเร็วๆครับโหลดเร็วๆครับ ต้องให้เรียก ต้องให้เรียก ต้องให้ทัก ต้องให้ทาย ไฟสวยดีนะครับเนี่ย ไฟ Happy Birthday ชัวร์ถ้ามีสีแดงสีเขียวนี่ Happy Happy Birthday นี่อะไรครับ เฮ้ย ทำไมไอ้พวก เฮ้ย ทำไมทุกคนครับ ทำไมไอ้บล็อกพวกนี้มันเหมือนกับใน Minecraft คอมที่ผมรีวิวไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ จริงๆนะเนี่ย โอเคครับ โหมดครีเอทีฟก็ประมาณนี้ครับ เฮ้ย ภาษารัสเซียดูดิ เฮ้ย มันเป็น Minetest ปะ เหมือน Minetest ในคอมเลยครับทุกคนนะ โอ้โห ดูดิ อือหือ เจ๋งดีฮะเจ๋งดี ผมจะดูของไงอ่ะ ผมดูของโอ้ โห โอ้ ว้าว ว้าวของเยอะมากครับ โอ้โห ดูดิ ฮะคิดว่าลงมอสดูดิ เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนอะ มีแบบมีการแบบสถาปัตยกรรมที่แปลกใหม่นะครับเฮ้ยอันนี้เฟี้ยวอันนี้เฟี้ยวเอาต้นไม้มาทำแบบเป็นหลังคาได้นะครับโอ้โห เฮ้ยมันก็เจ๋งไปบางทีอ่ะมันก็แหกกฎธรรมชาติไป ผมลงก่อนลง เฮ้ยเฮ้ยเออ ผมลงไงอ่ะผมหาที่ลงก่อนนะจึ๊บ โป๊ะเฮ้ย โคตรเท่ทุกคนดูดิ เฮ้ยมีแมงมุมด้วยว่ะ แมงมุมว่ะเฮ้ยมันจะกระพมมันจะกระพม โหโห ป่าเมซอนมะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยสัตว์เยอะดีนะครับทุกคนนะ โอ้โห สัตว์เยอะดีนะครับ เกมนี้สัตว์เยอะดีนะครับผมชอบนะมันมีแบบมีความแบบ แปลกใหม่อ่ะ ไมค์คราฟอะไรฮะมีหมูมีวัวมีไก่ มีน้อยดูเกมนี้ครับ เพียบเลยครับ เรียกว่าเกมแห่งศตวรรษนี้จริงๆนะครับผมแล้วก็มีหมาป่า werewolf ด้วยนะครับ แล้วมันซึ่งมันก็หายไปแล้วครับ นี่ดูสมจริงนะฮะคือเดินผ่านไม้ได้ครับไมค์คราฟนี่ไม่ได้ โอ้โห มันก็พูดเกินไปบางทีอะ โอเคครับป้าเดี๋ยวเราพาดูของกัน เขาบอกกันว่านกแก้วเนี่ยมันจะพูดตามเราที่เราพูดนะครับ มันมีแบบปุ่มเปิดไมค์ในเกมนะผมจะพูดให้มันพูดตามนะ สวัสดีนกเอี้ยง วันนี้เราอยู่ที่ไหนเหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน สวัสดีนกเอี้ยงวันนี้อยู่ที่ไหนโอ้ยทุกคนมาพูดตามผมด้วยทุกคน
เหมือนมึงเหวออะ
นกเอี้ยง คือตอนเนี้ยฉันอยากรู้ว่าในโลกเนี้ยกี่โมงแล้วน่ะ สวัสดี ตอนนี้ฉันอยากรู้ว่าที่ไหนกี่โมงแล้วโอ้โหทุกคนมาพูดตามด้วยว่าโอ้โห พูดตามจากที่ไหนแล้วผมพากเอานะครับแต่ทุกคน ให้ความพากผมเนี่ยเหมือนเท่าไหร่ครับ เต็ม10นี่ให้สักล้านเลยปะ เดี๋ยวผมลองถามใหม่นะ นกเอี้ยงคือมันนกเอี้ยงหรือนกแก้วอะที่มันพูดตามอะนกแก้วไม่ใช่เหรอวะ มั่วชิบหายเลย นกแก้วนกเอี้ยงเอ้ยนกแก้วคือฉันอยากรู้ว่าที่เนี่ยน่ะพอจะมีหาของกินได้ไหมอ๋อฉันเจอแล้วฉันไม่ถามแล้ว โป๊ะ ฟาดยับ โอเคฮะก็นั่นแหละ นกเอี้ยงฉันไปแล้วนะเอ้ยนกแก้วพูดผิด นกแก้วฉันไปแล้วนะฉันจะไปเล่นภาค3แล้วลาก่อน Craftsman ภาค2ไปไหนก็ไปไปพ่องไตโอ้โห โอ้โหดอกโคตรแรงดอกโคตรแรง โอเคครับอ่ะ เมื่อกี้นี่ ผมนี่เจ็บช้ำไปถึงใจลึกใจกลางความเจ็บปวดจริงๆนะครับโดนนกเอี้ยงด่าเข้าไปในวาเลนไทน์โอ้โห ไม่มีแฟนแล้วยังจะโดนนกเอี้ยงด่าอีก นกเอี้ยงเฉยมันคือนกแก้วโอ้โหไอ้นกที่มันพูดตามทุกคนครับมันคือนกแก้วใช่ไหม นกแก้วดิมันนกองนกเอี้ยงคือบ้านก็ไม่เรียกนกเอี้ยงนะครับแล้วทำไมผมต้องพูดนกเอี้ยงวะเนี่ย มันติดอยู่ในหัวนะครับแต่ความจริงมันคือนกแก้วนะที่มันพูดตามช่างมันดีกว่าฮะตอนนี้เราอยู่ใน Craftsman ภาค3ครับแบบ มันอัปเดตมันภาค3มาแล้วว่าไม่ลงไม่เล่นนี่มันอยู่ไม่ได้ครับ โหดูดิ โอ้โหมีหลายเมืองนะฮะ Pinnacle City มุยังโยอะไรนะ <laughs> มุยังโยเฉย MYC นะครับน่าจะเป็นเมืองของมุยังโยนะฮะ ชูปาปีมุยังโย มุยังโย City นะครับแล้วก็ Modern City นะครับ ไอ MYC นี่มันอ้าวเฮ้ยโอ้โหกำลังรีวิว map อยู่เลยเผื่อไปกดเข้าเกมครับ MYC นี่มันอาจจะไม่ได้ย่อมาจากมูยังโย City นะครับผมมั่วนะครับต่อไปก็มี The City แล้วก็ New York City นะครับ New York City นี่คือแบบผมไปมาบ่อยนะ คือชีวิตจริงเหรอพี่อ๋อเปล่าครับนี่ในเกมแบบนี้นะครับมันจะมี map ที่มันคือว่า New York City แทบทุกเกมเลยนะผม คือเราไปดูคลิปแบบ มันมีหลายคลิปที่ผมทำคลิป VS ไปอ่ะมันจะมี New York City แม่งบางอันนะฮะก็เคยเข้าไปแล้วก็เหมือนกันนะ ไปเรามาเข้าเมืองมุยังโย City ดีกว่าครับโห ชูป้าปีมุยังโย มุยังโย มุยังโย <laughs> ใครรู้จักดีแม่ง ก็ชัดเลยครับโอ้โหแม่งชอบดูอะไรแกล้งคนนะครับไอ้มุงยังโยนี่มันเป็นแบบแกล้งคนนะครับมันพูดแค่คำเดียวนะในคลิปเดียวอ่ะพูดแบบมุงยังโยมุงยังโยอย่างเงี้ยแม่งโคตรปั่นนะครับซึ่งกว่าคลิปแล้วนะครับโอเคฮะทุกคนครับ เมื่อนี้ผมบอกเลยครับว่า <coughs> ตอนมืดเท่ากับตอนเช้าครับตอนเช้าเท่ากับตอนเช้า มันคืออะไรครับ ทุกคนดูครับ ไฟแม่งติดทั้งรอบเมืองเลยครับทุกคนครับโอ้โห เรียกได้ว่าถ้าไฟไหม้นี่ผมไม่แปลกใจเลยครับ คบเพลิงเพียบ นะไฟนี่พร้อมที่จะไหม้มอดไหม้ตลอดนะครับ แล้วดูดิครับ คือไอ้จุดที่มันควรจะวางไฟมันก็ไม่วางโน่เนี่ยมันควรจะเป็นแบบประตูแบบมีไฟนะครับ เฮ้ย ว้าวนั่นมันน้ำวนนี่นะ ทุกคน มันมีน้ำวนด้วยว่ะ โหมันอาจจะแบบทำแบบหลอกตาหรือเปล่าเป็นภาพโฮโลแกรมเราลองว่ายดูดิมันน้ำวนหรือเปล่าครับว้าช่วยด้วยอ๋อ ผมต้องดับโอ้ โห acting นี่เต็ม10นี่ผมให้ตัวเองนะสักล้านหนึ่งครับ <laughs> มันก็เกินไปนะครับโอเคครับทุกคนนะ ผมไปดูเมืองมูยังโย่นะ ผมไม่รู้มันชื่อเมืองว่าอะไรนะเฮ้ยทุกคนดูดิมีป้ายแบบโฆษณาด้วยนะทุกคนมันให้อารมณ์แบบเหมือนป้ายโฆษณานะครับ อันนี้ป้ายโฆษณาแบบหนังไหมสไปเดอร์แมนภาค3นะครับกับ อะไรวะเนี่ย ช่างมันดีกว่าครับ โอเคครับโอ้นี่ตึกอะไรอ่ะ โอ้โห ตึกโคตรสูงนะครับ ตึกนี้ว่าสูงแล้วไปดู ตึกที่เขาพัฒนาเลยนะครับตัวนี้นี่ยังแบบ ชนบทแต่ธรรมดานะเฮ้ยมีเรือยอชต์ด้วยว่ะ ยอชต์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  ยอชต์ยอชต์ไม่ใช่นะมันออสนะครับ โอเคครับ เรือยอชต์ครับ แหมผมอยากขับมากๆเลยนะครับอยากจะขับเรือยอชต์มากๆอ๋อนี่มันห้องนอนครับ เฮ้ยถามจริง ไฟมันจะติดไปถึงไหนนะฮะ โอ้โห ประชดอะเหมือนประชดอะ นี่ครับ ขณะนี้เรือกำลังแล่นไปท่าน้ำนนท์ ถึงแล้วโอ้ถึงแล้ว โอเคถึงแล้ว ปุ๊บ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 ป้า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 โอเคทุกคน เรากำลังเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงของเมืองยังเงี้ยวซิตี้นะครับ ชื่อแบบมีเมืองยังเงี้ยวเมืองยังเงี้ยวโอ้โหต้นไม้นี่โคตรใหญ่ครับ นี่ถ้ามีกระลงกระรอกนี่มาปีนมันเลยนะต้นไม้โคตรใหญ่นะครับ โอ้โห เมืองพัฒนาเลยครับ พัฒนาจริง อ่ะ โอ้โห มันไม่มีไฟมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เมืองอ่ะติดไฟให้เลย ประชดเหรอฮะ ประชดเหรอฮะประชดเหรอฮะ ผมเคยบ่นไว้คลิปไหนปะวะว่าแบบว่าทำไมเมืองนี้ไม่มีไฟแม่งติดให้เพียบเลย รู้สึกจะไม่เคยนะครับกูติดให้เลยนี่กูติดรอบเมืองอะ ทุกคนครับดูดิมี6มี7มี7ช่องนะครับสำหรับ Craftsman ภาค3นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเราดีกว่าครับ แทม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 โบ๊ะตรงไหนวะตัวเราเนี่ยนะ มันดูตัวเราไงอะ เจาะโอจิโอจิ อันไหนตัวเราอะ นี่ไงนี่ครับโอ้โห ดูได้แค่ด้านหลังนะครับ ก็คือเป็นทหารนะครับ เหมือนทหารที่ฟอร์เทสเลยเนาะใส่เสื้อแดงๆเหมือนเนี้ย <laughs> โอเคครับก็นั่นแหละครับไป ทุกคนผมลืมไปแล้วว่ะเกือบลืมแล้วนะเรามาถึงภาค3แล้วเนี่ย เรา เลยว่ะเรามาดู creeper ดีกว่าครับทุกคนมาทายกันครับว่า creeper นะครับ หน้ามันเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันครับ ใครคิดว่าเหมือนเดิมนะกด1นะครับผมใครคิดว่ามันไม่เหมือนเดิมกด2นะครับ เหมือนเดิมในที่นี้ก็คือเหมือนในภาคแรกที่ผมรีวิวไปเลยนะครับหน้ามันจะแบบนั้นครับมันจะมีแดงๆแล้วก็หน้าดำๆตลอดนะฮะใครคิดว่าเหมือนเดิมนะกด1ครับใครคิดว่าไม่เหมือนเดิมกด2นะครับเราจะไปดูนะครับว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะ1 2 3ยังไม่วางยังไม่วาง นับ1ถึง5นะ1ถึง5ปุ๊บหยอกหยอกหยอกครับเราต้องวางแบบพิถีพิถันหน่อยฮะวางตรงนี้ดีกว่าครับ มาครับผมจะเริ่มวางนะฮะ3 2 1ใครคิดว่าเหมือนเดิมกด1ใครคิดว่าเหมือนเดิมพิมพ์คำว่า2นะ ส่วนตัวผมแล้วนะคิดว่ามันไม่เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมจะ ตอบคำถามของผมเลยก็คือ2นะครับ ทุกคนคิดว่าอะไรก็เป็นก็ได้ครับ ผมคิดว่า2นะฮะปึ๊บ เฮ้ย ไม่เหมือนเดิม โห ดีใจด้วยครับสำหรับคนที่ตอบ2ครับ คุณทายถูกนะครับ มันไม่เหมือนเดิม ผมก็ แอบดีใจอยู่นะที่มันไม่เหมือนเดิมนะ เพราะว่าถ้ามันเหมือนเดิมมันจะแบบเป็นอะไรที่โคตรหลอกหลอนนะฮะ แม่งตามตั้งแต่ภาค1ยันภาค2ภาค3นะฮะ โอเคครับก็ เมืองนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เท่เดี๋ยวเฮ้ยมันมีทางลงไปข้างล่างดีกว่าพวกโหนะ ไปเดี๋ยวผมลงข้างล่างเลยกันเนาะ ผมชอบอะไรอารมณ์แบบนี้มากฮะ ซึ่ง ไม่ได้สวยเลย คิดว่าแบบจะอควาเรียมซะหน่อยครับ นี่ถ้ามี ray tracing ลงได้ก็ลงไปแล้วเนี่ย ไม่สวยเลยครับ ไปเราต้องเปิด Night Vision ครับ Night Vision Night Vision โอเคสวย ไม่มีน้ำยา <laughs> ไม่มีน้ำยาด้วยนะครับ สังเกตดูดิ มันมีแค่ปุ่มซ้ายอย่างเดียวนะ ปุ่มขวาไม่มีนะ ก็คือยังบังคับแค่ฝั่งซ้ายแบบเดียวนะ นี่ welcome to my hut นะ โอเคครับ ก็ เมืองนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับเจ้า Craftsman ภาค2ก็ประมาณนี้ครับผม สำหรับใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปคุณนะครับผม ไอภาค ไอแพบอื่นนี้ไม่อยากรีวิวนะครับ เดี๋ยวมันยาวนะฮะสวัสดีก็บ๊ายบายครับ เย้ยูฮูน้ำวนปลอม ผมไม่เชื่อน้ำวนโอ้จุดเด้อ ผม
말하고 싶어.